อรุณสวัสดิ์พี่ๆทุกคนในเช้าวันนี้ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็พูดตรงๆเลยว่านะครับ ถ้าสัญญาณไม่ชัดเจนจริงๆเนี่ย ผมก็คงไม่อยากเทรดนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น ไม้ในการเทรดเช้าวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของการที่ว่านะครับ ผมเนี่ยทำการเทรดแล้วก็แบ่งปิดกำไรไปบางส่วนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของนะครับตัวของ RL นะครับ ก็บวกอยู่ 150 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าทองคำเนี่ยขึ้นมา New High นะครับ ก็บอกได้เลยว่าผมก็จะลบประมาณ 145 เหรียญครับ ก็คือแบบเหมือนไม้นี้ฟรีไปละนะครับ เพราะว่าหลักๆอะครับ ตอนนี้ตลาดเนี่ยนะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ ตรงที่ว่ามันมีความผันผวนที่ค่อนข้างนะครับ จะไม่ค่อยดีต่อนักเทรดเทคนิคเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเนี่ยนะครับวันอังคารที่ 24 วันนี้กับวันอังคารที่ 25 วันนี้ครับ Fed Chair เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าเขาเนี่ยนะครับ มีการพูด 2 วันเลยในเวลา 3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะครับที่จะแนะนำเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณจะทำการเทรดนะครับ ไม้นั้นเนี่ยนะครับ ต้องเป็นไม้ที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ แบบนี้ครับ เพราะว่าเนี่ยครับเขาพูด 2 วันติดเลยเวลา 3 ทุ่มนะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่รู้สึกแบบเฮ้ยต้องการไปพักผ่อนพอดีนะครับ หรือแบบว่าต้องการแบบว่าดีท็อกจากการเทรดนะครับ ผมก็แนะนำว่าช่วงเวลา 2 วันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้ยิงไปถล่มฐานอิหร่านใช่ไหมครับเนาะแล้วคราวนี้อิหร่านก็ยิงตอบโต้นะครับ ในคืนที่ผ่านมาในการที่เขาเนี่ยนะครับยิงตัวของถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นสถานทูตทหารเนี่ยของอเมริกาที่อิหร่านนะครับ อิหร่านก็คือทำการสู้กลับ แล้วก็ทำการปิดด่านในการส่งน้ำมันนะครับมันก็จะมีช่องแคบช่องแคบหนึ่งที่แบบว่าเรือเนี่ยเขาจะต้องวิ่งผ่านนะครับพี่ๆทุกคน เรือต้องวิ่งผ่านถึงจะส่งน้ำมันไปให้ทางฝั่งเอเชียได้ ก็บอกได้เลยว่าอิหร่านปิดช่องทางนี้การขนส่งน้ำมันหรือว่าน้ำมันที่จะแบบแชร์ไปให้กับทั่วโลกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแบบว่าขาดสภาพคล่องนะครับมันก็จะทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำมันขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำนะครับว่าในจังหวะเนี้ยนะครับถ้าต้องการที่จะแบบเทรดจริงๆ ผมแนะนำนะครับว่าต้องเป็นท่าที่ดีที่สุด อย่างเช่นว่าถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ดูใน story ของเพจนะครับดูใน story ของเพจเนาะนะครับ ฟึบนะครับ พี่ๆก็จะเห็นนะครับว่าอ่ะอย่างเมื่อคืนเนี่ย ผมเทรด sell นะครับส่วนของ US 30 ตอนเวลานะครับประมาณ 4 ทุ่มก็เป็นเวลา quarterly นะครับ แบบเนี้ยก็จะเป็นแบบ quarterly เกรด SS นะครับถ้า ICT ก็เกรด SS สูงสุดเลยนะครับแล้วก็ปิดงาน นะครับตอนเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ถือออเดอร์ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นครับพี่ๆทุกคนครับในเรื่องของ ถ้าเราจะเทรดในช่วงจังหวะตลาดเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับว่า มันต้องเป็นท่าเทรดที่แข็งแกร่งจริงๆอ่ะแบบคุณมั่นใจว่าเวลาที่ ทำการเทรดไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย มันจะลงไป RR 1 เท่าแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงของการที่แบบเวลาผมเทรดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเป็นในกองทุน Topstep อะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือว่า เวลาที่ผมทำการเทรดละนะครับแล้วผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยในจุดความเสี่ยงของผมเนี่ยสมมุติว่าเป็นไม้ละ300เหรียญเนี้ยนะครับเวลาที่ผมถือออเดอร์นะครับไปกำไร TP 300เหรียญละ ผมจะทำการแบ่งปิดครึ่งหนึ่งเพื่อ เก็บกำไรมาก่อนครับ150ดอลลาร์นะครับแล้วจุดวาง SL ด้านบนน่ะมันก็จะเหลือเพียงแค่150เหมือนอย่างในออเดอร์เนี่ยที่ผมเทรดว่าต่อให้ทองคำเนี่ยนะครับ มันวิ่งสวนขึ้นมาเนี่ยยังไงผมก็เท่าทุนเพราะผมแบ่งไปก่อนละ150ความเสี่ยงข้างบนเหลือ150อันนี้ครับจะเป็น Money Management รูปแบบหนึ่งที่ในการทำ Break Even ซึ่งผมแนะนำนะครับใช้ในกองทุน Topstep เนื่องจากว่าในกองทุน Topstep เนี่ยสิ่งที่ต้องการจริงๆเนี่ยคือ เรื่องของการ เป็นเรื่องของการ consistency นะครับผม ก็คือมีความเรื่องของสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นครับในการที่ เราจะทำการเทรดได้มีคุณภาพนะครับก็แนะนำเลยครับว่า เราเนี่ย นะครับจะต้องปกป้องทุนเป็นยอดดีนะครับผมแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับอรุณสวัสดิ์พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ด้วยนะครับ ในเช้าวันนี้เนาะนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการเทรดช่วงตลาดนี้ในช่วงสงครามแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ โอเคครับ ในเคสนี้ครับพี่ๆท่านใดสนใจสินค้าอะไรกันบ้างครับ <coughs> ผมสามารถที่จะแบบว่าแชร์มุมมองในสินค้านั้นให้แก่ พี่ๆทุกท่านได้นะครับในช่วงเวลานี้นะเพราะว่าอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นไม้สุดท้ายของผมแล้วแหละนะครับในวันนี้ ในการที่ผมจะเทรด ยกเว้นแต่ว่าผมจะเจอแบบ quarterly นะครับ ที่เป็นเกรด SS แล้วก็ ICT เกรด SS นะครับผมก็จะเริ่มทำการเทรดนะครับหรือว่า Quarterly เกรด SS ICT เกรด S เนี่ยครับผมก็จะลุยนะครับเพราะอย่างน้อยเวลาผมเทรดอะผมก็จะนะครับแบบอย่างน้อยผมได้แบ่งปิดแน่นอนนะครับผมก็จะไล่ความเสี่ยงเหมือนการเทรดออเดอร์นี้นะครับ ในเคสนี้นะครับก็ถ้าใครนะครับชอบดูสินค้าตัวของ เทรดทองเนาะนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูทองคำกันว่า ในทางด้าน Higher Time Frame เนี่ยนะครับทิศทางเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Go นะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ตื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลา 8:13 เนาะหรือบางท่านก็อาจจะแบบต้องรีบออกไปทำงานกัน อย่างเช่นสิ่งแรกครับเราดู นะครับในส่วนของ Time Frame Day กันก่อนนะครับ ในรูปของแบบ Time Frame Day เนี่ย นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้ตลาดนะครับ มีการไซด์เวย์อย่างมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับเกิดเข็มเกิดขึ้นเกิดเข็มเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดตรงๆเลยว่าตอนนี้สิ่งที่เราเจอในทองคำเนี่ยตลาดไซด์เวย์มาแล้วนะครับประมาณนะครับ5วันด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าตลาดเนี่ยเขาสามารถนะครับที่จะหลุดไปได้นะครับพี่ๆทุกคน นะครับ ก็พูดเลยครับว่าเราจะได้เจอเทรนด์ที่รุนแรงในกราฟ day แต่ว่า เราก็ทำได้เพียงแค่คาดการณ์นะครับเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะหลุดวันไหนจริงไหมครับเนาะแต่ถ้าคุณได้เข้าเทรดแล้วอย่างน้อยเนี่ยใช้ Money Management แบบที่ผมแชร์ไปตอนต้นไลฟ์นะครับว่าได้ R 1เท่าเนี่ยนะครับก็ ทำการแบ่งปิดครึ่งหนึ่งของ position เพื่อเก็บกำไรออกมาก่อนแล้วความเสี่ยงของเราด้านบนเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับสิ่งที่เราปิดกำไรไปแปลว่าเราก็จะไม่เสียเงินอะไรเหมือนอย่างออเดอร์ที่ผมถืออยู่นี้ก็คือดูตรงของ RPL นะครับก็จะเห็นเลยว่าบวกมาก่อนละ153นะครับ แล้วก็ถ้ากราฟเนี่ยวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับก็ผมก็โดนลบ145ก็แปลว่าก็ยังไงก็ save ความเสี่ยงไว้เรียบร้อยละนะครับ ในส่วนของกราฟ day นะครับก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ <coughs> นะครับ ซึ่งในตัวของเคสนี้ครับเราจะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของกราฟ day เนี่ยนะครับ เขาเนี่ยสามารถนะครับที่จะหลุดในเรื่องของนะครับ wedge pattern มาได้นะครับในส่วนของ time frame day นะครับก็ จะเป็น rising wedge ของ day นะครับ แต่เวลาเกิด rising wedge นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2เคสคือเขาขึ้นมา retest wedge แล้วก็ลงยาวนะครับกับ อันนี้นะครับเกิด wedge เนี่ยแล้วไปกระทบนะครับ demand ที่มีความสำคัญแล้วก็ส่งขึ้น high เลยแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับก็บอกได้เลยว่าจะค่อนข้างเทรดยากนะสำหรับคนที่ run trend แบบไกลมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะดู 8 ชั่วโมงก่อนนะครับ ในส่วนของ time frame 8 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสฟอร์มตัวนะครับ ว่าเขาจะหลุดลงมา ถามว่าถ้าหลุดลงมาจะลงมาถึงตรงไหนนะครับ ก็ ใน key หลักนะครับที่เป็น demand zone สำคัญนะผมมองไว้ที่ประมาณ 32 นะครับ 3223 นะครับ แบบนี้ในส่วนของ demand นะครับของ 8 ชั่วโมง นั่นเองครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ โอเค นะครับ ฮึบนะครับ เดี๋ยวเอาเขาลงมาก่อน ฮึบ Desktop 3โอเคครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมง ตอนนี้นะครับก็สิ่งที่เป็นไปได้นะครับ ถ้ามุมมองเป็นในส่วนของขาลงเนาะนะครับ ก็คือว่าเจ้า demand ตัวนี้ครับ นะครับ ก็ กราฟเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะลงมาที่ demand นะครับ ส่วนของ 50% ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ลงมาที่เส้นประตรงนี้ แล้วก็เราค่อยดูอีกทีว่ามันเนี่ยจะวิ่งไปทางทิศทางไหนว่าเขาเนี่ยจะขึ้นต่อหรือลงต่อนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น เวลาที่เราเห็นครับว่าในส่วนของ demand นะครับ อันนี้ demand 4 ชั่วโมงนะครับ เวลาที่เขาถูกใช้ไปครั้งแรกครับนะครับ แล้วก็เวลาเขาจะถูกใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติกราฟมันส่งลงมาจริงๆเนี่ย ก็จะชอบลงมาประมาณ 50% แล้วก็จะเกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าเขาจะขึ้นต่อหรือลงต่อเนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 1 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของ 1 ชั่วโมงผมบอกได้เลยนะครับว่าในเคสนี้นะครับ นะครับ เป็น accumulation ยาวมากๆนะครับ อย่างเช่นในกรอบของตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครศึกษา ICT เนาะนะครับ ในกรอบของตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขาเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะเกิด ในส่วนของนะครับ accumulation เกิดขึ้นนะครับ ในเคสนี้ในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของนะครับ manipulation เนี่ยยังไม่เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า H1 เนี่ยลงไปทำ low ได้ ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า ในทางด้านของ ICT ถ้ามันเกิดถ้าเทรด ICT ที่ดีเนี่ยเราสามารถเทรดขึ้นมาเคลียร์ accu นี้ได้นะครับ เพราะว่าในเคสของตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นช่วงของ นะครับ manipulation นะครับ แล้วก็ distribution นะครับ ซึ่งพี่ๆท่านใดนะครับที่แบบเพิ่งมารู้จักต้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นะครับบอกได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่เทรดแต่ time frame ต่ำกว่า 5 นาทีนะ higher time frame อะครับผมจะ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ทุกคน แล้วก็ในส่วนของ time frame 15 นาทีนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่สสิทธิ์ด้วย นะครับผมสวัสดีครับผม ก็ช่วงเช้าวันนี้ครับพี่สำหรับต้านะครับก็พูดตรงๆเลยว่าไม้เนี้ยนะครับก็จะเป็นไม้สุดท้ายของ เช้าวันนี้ครับเพราะว่าในเรื่องของแบบตอนนี้ตลาดมันไม่ปกติครับเฟดออกมาพูดเวลา 3 ทุ่มติดกัน 2 วันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการไปพักร้อนนะครับ หรือว่าหยุดพักผ่อนเนี่ยผมก็แนะนำเลยครับว่าเราอาจจะแบบมาเทรดอีกทีช่วงประมาณแบบพฤหัสก็ได้นะครับเพราะตลาดตรงนี้มีความเสี่ยงสูงและถ้าจะเทรดจริงๆนะครับก็แนะนำว่าต้องเป็น target แบบ S กับ SS เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆการที่เราหยุดการเทรดนะครับมันก็จะเป็นการดีท็อกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการเทรดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับการที่เราแบบอยู่หน้ากราฟมากเกินไปเทรดมากเกินไปบางทีก็จะยิ่งทำให้เราเทรดแย่ลงเพราะฉะนั้นบางครั้งการที่เราหยุดเทรดครับมันกลับทำให้เราสามารถกลับมาเป็นตัวของตนเองนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ในสภาพของการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยที่สมบูรณ์ที่สุดได้นะครับ เวลาทำอะไรก็ควรทำให้พอดีครับเพราะว่า ในการที่เราทำอะไรมากเกินไปนะครับหรือทำอะไรน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีมันก็ต้องอยู่ในรูปแบบของแบบจุดกึ่งกลางเนาะนะครับแบบเหมือนยินกับหยางประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในรูปแบบของทองคำเนี่ยผมก็บอกได้เลยครับว่าในส่วนของนะครับ M15 นะครับมีการเกิดแกลบเกิดขึ้นเนาะนะครับก็บอกได้เลยว่าขาลงเนี่ยผมก็อาจจะโดนแบบปิดเท่าทุนไป นะครับเพราะว่าแกลบยังไม่โดนเคลียร์ ซึ่งเวลาผมใช้กราฟในการเทรดนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของใน Trading View เนาะผมก็จะใช้ XAU USD นะครับของ XXCM เนี่ยในการเทรด แล้วต้าเนี่ยค่อย เข้ามากดนะครับ Order Trade เนี่ยในส่วนของกองทุน Topstep เอานะครับแบบนี้ เพราะว่าหลักๆเนี่ยผมจะใช้ ICT นะครับในการเทรดเนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ลองของแบบกราฟเนี่ย XAU USD ของหลายๆบริษัทละสรุปว่า liquidity ที่ผมรู้สึกว่าโอเคที่สุดเนี่ยจะเป็นของ XXCM นะครับแบบเนี้ยก็คือใช้ตัวดูเข็มแท่งเทียนซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแต่บริษัทเนี่ยเวลาที่เขาส่งกราฟเนี่ยเข้ามาใน Trading View เนี่ยนะครับแท่งเทียนมันจะไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้ Liquid Provider ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนักเทรดท่านใดเนี่ยที่ใช้การดู liquidity การดู price action อะไรพวกนี้ครับก็ต้องเลือกบริษัทนะครับที่มันสอดคล้องกับเทคนิคเรานะครับ ก็ลองดูครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมลองแบบเยอะมากนะครับจนแบบอันเนี้ยลงตัวสำหรับผมละนะครับแบบนี้ โอเคครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนของ15นาทีมีแกป แล้วก็ในส่วนของ 5 นาทีนะครับ ในส่วนของ 5 นาทีเนี่ยสำหรับต้านะครับ ก็ไม่มี accumulation อะไรเนี่ยที่น่าสนใจเลย เพราะว่าถ้าใครดูเพจต้านะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะเทรดแต่ quarterly theory นะครับ เป็นหลักแล้วก็ใช้ AMD นะครับ แบบเนี้ยผมก็จะหา accumulation เนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ของทองคำอ่ะผมก็จะไม่เห็น accu เลยนะ ที่แบบจริงๆมันมีแหละ แต่ผมไม่ได้ให้ความสำคัญมันนะครับ ส่วนในส่วนของกราฟ 1 นาทีนะครับ แบบนี้เนาะเนี่ยที่ต้ากำลังเทรดอยู่นะครับ ก็จุดตรงนี้ครับจะเป็น accu นะครับที่ผมให้ความสนใจ แล้วก็ในตรงนี้ครับเขาลงมาเคลียร์ accu ได้เรียบร้อยละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดตรงๆเลยว่า ตรงนี้จบหน้าที่ของเขาละ ผมก็เทรดนะครับออเดอร์เนี่ยนะครับ sell ส่งลงมาปิดกำไร 150 เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าเขาขึ้นมาตรงนี้ได้ ผมก็โดนลบ 145 เหรียญเหมือนในภาพทางด้านขวา แปลว่าผมไม่เสียเงินใดๆ แปลว่าตรงนี้ครับเป็นนะครับ risk free นะครับ คือเทรดแบบถือออเดอร์ยาวๆ สบายใจ อยากลงก็ลง ขึ้นมาก็เท่าทุน ไม่คิดอะไรมาก อันนี้คือเทคนิคการเล่น เทคนิคการ run trend ยาวของต้านั่นเองนะครับผมแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับพี่ๆทุกคนครับก็สรุปนะครับในแผนการเทรดของผมวันนี้นะครับ ก็ถ้ามันไม่เกิดท่าเทรดที่แข็งแกร่งนะครับ อย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยครับแบบใช้ Quarterly Gate SS นะครับ แล้วก็ใช้ ICT Gate SS เนี่ยในการเทรดแล้วส่งลงมา Take Profit ที่ 2,000 เหรียญเนาะก็เข้าเทรดตอน 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ TP ไปประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเนี่ย 2,000 เหรียญนะครับ ก็อันนี้มันเป็นท่าที่แข็งแกร่งจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดไม่แข็งแกร่งจริงๆ ผมไม่แนะนำนะครับ ในช่วงอังคารกับพุธนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความผันผวนที่ไม่สอดคล้องกับนักเทรดเทคนิคสูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบข่าวนอกตาราง แล้วข่าวปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันจะเริ่มมามีอิทธิพลต่อกราฟมากขึ้นในช่วง 2 วันนี้ ก็รอให้เฟดเขาพูดไปก่อนครับ เอาให้จบครับ ประมาณนี้ครับผม เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมต้าลิกเวขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจออเดอร์ให้ทองของผมด้วยนะครับว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับ ถ้าลงอ่ะก็ดีนะครับ เพราะว่าผมคาดหวังเลยว่าผมจะปิดกำไรเนี่ยประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ เนี่ยครับพี่ๆทุกคนก็คาดหวังนะว่าเขาจะลงนะครับ เดี๋ยวพวกพี่อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เนี่ยครับ ก็คาดหวังว่าลงประมาณแบบ 3,000 เหรียญนะครับ แต่ถ้ามันไม่ลงก็ไม่คิดอะไรมากครับพี่ๆนะครับ ก็เพียงแค่เท่าทุนไปนะครับ เท่าทุนไป ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า มันเท่าทุนยังไงล่ะ ในกราฟทางขวานี้นะครับ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่า เวลาผมเทรด Topstep เนี่ยนะครับ ผมก็จะเข้า GC ไปก่อนนะครับ เข้า GC ไปก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือผม sell ตรงนี้นะครับ ที่ GC เนาะ1 contract แล้วคราวนี้พอมันลงมาตรงนี้บวก 150 เหรียญอะผมก็ปิด1 contract ของ GC ออก แล้วไปเทรด MGC นะครับที่ 5 contract เพราะว่า 5 contract ของ MGC มันจะเท่ากับ 0.5 contract ของ GC นะครับ แบบนี้คือถ้าใครอยู่ในตลาด CFD มาก่อนนะผมก็จะบอกว่า GC อ่ะมันก็คือแบบ XAU USD นี่แหละนะครับ เป็นการเทรดแบบบัญชีปกติ แต่ถ้าเราไปเทรดมีคำว่า MGC ข้างหน้า มันคือตัวของ Micro นะครับ ก็เป็น Micro GC เพราะฉะนั้น 1 Contract ของ GC เท่ากับ 10 Contract ของ Micro GC นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าพอลงมา 150 เหรียญนะผมปิด GC เนาะ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ เป็น 5 con ของ MGC ก็เป็น Money Management แบบหนึ่งที่ทำให้ผมมาฟรีลิกนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีอรุณสวัสดิ์พี่ธาดาครับภาวนาเหมือนกันครับ ขอให้ลงครับผมพี่ธาดานะครับผม ครับ ก็ในส่วนนี้นะครับพี่ธาดาครับ ช่วงนี้ผมก็อาจจะตอบแชทช้าหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย นะครับผม โอเคครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักกับพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาฟังไลฟ์เช้านี้กัน อันนี้ก็จะเป็นแผนการทำงานของต้าในอาทิตย์นี้นะครับ ว่าสัญญาณเทรดไม่ชัดเจนก็ไม่เทรดนะครับ และถ้าจะเทรดยิงต้องเป็นสัญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดจริง ๆ ที่มั่นใจว่าอย่างน้อยเทรดแล้วมันจะลงได้ 1 RR นะครับ แล้วก็ผมจะเริ่มมาทำงานแบบจริง ๆ จังๆเนี่ยในอาทิตย์นี้ประมาณพฤหัสกับศุกร์เพราะว่า เขาจะเริ่มหมดช่วงความผันผวนละนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกท่านขอให้ทุกท่านนะครับก็มีสติอยู่ตลอดเวลาในการเทรดและขอให้เทรดนะครับทำกำไรได้ต่อเนื่องพอร์ตเติบโตอย่างมั่นคงครับสวัสดีครับ